นัดมาแล้วอ้อนก็มาหาค่ะ
อ๋อนัดมาเจอกันมาเจอกัน
แล้วตอนนั้นคืออ้อนมาอยู่ที่ ใหม่ๆอ้อนไม่เคยไปเบิร์นเลยอ้อนก็นั่งรถไฟไปเบิร์น
ครับ ครับ
ก็ติดต่อพี่คนนึงนะคะชื่อพี่สร้อย
อืม ครับ
ก็มารับอ้อนที่สถานีรถไฟแล้วก็พาไปที่โบสถ์ค่ะชื่อว่าโบสถ์น้ำพุ
อืม โบสถ์น้ำพุคือตอนนั้นเราไปเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมาก
ค่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
คือในเมื่อเขาชวนไปโบสถ์ก็ลองไปดู
คือ ไปดูด้วยสนใจมากด้วยแล้วก็คือ
อืม
ให้ทำอะไรเราทำด้วยความที่
อืม
เราสนใจแล้วเราคิดว่านี่แหละ คือสิ่งที่เราแสวงหา
ครับ
ค่ะแล้วเป็นคำตอบสำหรับเรา
แล้วไปโบสถ์วันแรกเป็นไงบรรยากาศในโบสถ์ตอนนั้นพอจำได้ไหม
อ่า
เขาทำอะไรกันบ้างในโบสถ์
อ๋อตอนนี้กำลังจัดเตรียมอาหาร
อ๋อเหรอ
กำลังจัดเตรียมอาหารค่ะกำลังจัดเตรียมอาหารที่มีการนมัสการกันมีการเรียนพระคัมภีร์กัน
อืม
แต่ว่าอ้อนไปนั่งงงๆมอง
ใช่ไหมเพราะว่าครั้งแรกนะครับเราไม่เคยอยู่บรรยากาศนี้มาก่อนทำอะไรกันนะครับและมีการร้องเพลงมีเทศนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเป็นไง ทุกครั้งเนี่ยเขาจะถามว่ามีใครใหม่มาที่ประชุมเราไม่ให้ยืนเขาทำแบบนั้นไหม
ค่ะ ทำค่ะก็แล้วก็คือถามอ้อนว่าสนใจ
อ๋อมีการถามว่าสนใจเรื่องพระเยซู
อ่า เออ ค่ะจะรับเชื่อ
อยากจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูไหม
ค่ะ
วันนั้นเป็นไงเราตัดสินใจไหม
ตัดสินใจค่ะตามไปก็มีพี่ลีลาพาพี่อีกสองคนค่ะพี่แบงค์กับพี่สร้อยเข้าไปคุยกับศิษยาภิบาล
โอเค อ๋อคุยกับศรีบันแล้วเขาก็นำเรารับเชื่อวันนั้น
รับเชื่อค่ะ
ครับ
รับเชื่อแล้วก็ ตัดสายสัมพันธ์
ตัดสายสัมพันธ์ก็ถูกต้องนะครับการนำรับเชื่อต้องตัดสายสัมพันธ์ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับเรียกกฎหมายฝ่ายวิญญาณนะพี่น้องถ้าเป็นเรื่องกฎหมายฮะถ้าเราประกาศตัดสายสัมพันธ์คือสิ่งที่เคยควบคุมเราอยู่จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราอีกนะครับเพราะมีการตัดสายสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ผมทราบนะครับว่าหลายคนนะฮะเวลามีปัญหาในเรื่องของการตัดสายสัมพันธ์เนี่ย วิญญาณเดิมที่เคยครอบงำเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งต่างๆเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม
พิธีกรรมค่ะหมอดูสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
เยอะนะครับ นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับวิญญาณมากมายที่เข้ามาครอบงำใช่ไหมครับทราบว่ามีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณถึงขนาดว่า มีปัญหาหนักขึ้นไปอีก
ค่ะพอหลังจากกลับมาค่ะก็มาเจอที่บ้านก็คือ เข้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวมาเจอที่บ้านเข้าโรงพยาบาล คืออะไร
คือหลังจากที่อ้อนไปเจอกับพี่น้องต้อนรับคือว่าต้องบอกก่อนคือตอนนั้นยังไม่เข้าใจเลยมากคือว่าอ้อนต้อนรับแล้วพออ้อนกลับมาที่บ้านนี้ก็คือ
ครับ กลับไปอยู่บ้านนานไหมกี่วันยังไงกว่าจะเจอปัญหาเกิดขึ้น
วันสองวันค่ะ
วันสองวันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
ค่ะ
มีการต่อสู้ภายใน
ค่ะมีการต่อสู้ภายในอ้อน
ถึงขนาดว่า
ถึงขนาดที่อ้อนต้องแบบว่า ขอให้พระเจ้าช่วย
อืม
ค่ะเพราะว่าอ้อนแบบ ทำร้ายตัวเอง
โอ้หนักเหมือนกันนะฮะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
ค่ะทำร้ายตัวเองแล้วก็ ตำรวจก็มาจับส่งโรงพยาบาล
อืม ประมาณว่าเสียสติเลย
เสียสติเลยค่ะ
ต้องจับส่งโรงพยาบาลนะครับไปสงบสติที่โรงพยาบาลเลยอยู่ในการดูแลของหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาหาว่าอ้อนไปเจอพวกล้างสมองมา
อืมนะผมเองก็เคยนะเจอเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาเทียบตรงสี่แยกจำได้พี่น้องครับเพื่อนถามว่าไปไหนอ่ะ
ค่ะ
วันเนี้ยจะไปเรียนพระคัมภีร์ที่โบสถ์มึงอ่ะถูกล้างสมองแล้ว ด่าผมกลางสี่แยก <laughs> นะครับผมเข้าใจหลักการนี้ดีนะครับว่าแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ผมได้เห็นนะครับว่า พระเจ้า สนใจในเราอยู่แล้ว
ค่ะ
งั้นไม่นำเราไปเจอกับผู้รับใช้ไปเจอคริสตจักรและมีโอกาสได้เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์แต่นี่เป็นขบวนการในการที่หักล้างความเชื่อเดิมหรือว่าวิญญาณเดิมที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานะครับจนแล้วจนเราอยู่โรงพยาบาลกี่วันกี่เดือน
ค่ะ อยู่3 อาทิตย์ค่ะ
อยู่3 อาทิตย์
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นไงเรารู้สึกตัวเองไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
รู้สึกว่า มันไม่เหมือนไม่ใช่ตัวเราเองอะค่ะ ค่ะแล้วก็ มีกลุ่มพี่น้องไปเยี่ยมด้วยนะคะ
กลุ่มพี่น้องคริสเตียน
พี่น้องคริสเตียนค่ะ
ครับก็มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนเราที่นั่น
ค่ะ
จำเขาได้ทุกคนโอเคไม่มีปัญหาอะไรหรือยังไง
คือตอนนั้นยังงงๆค่ะยังงงมากบอกยอมรับจริงว่างง
เบลอ
ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ครับ
แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะอยู่3 อาทิตย์คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าทุกอย่างก็เริ่มที่จะทุเลาลง
ค่ะ
นะครับกลับบ้านคือกลับมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะกลับไปพอกลับมาอยู่บ้านนี้อ้อนต้องเดินทางกลับเมืองไทย เพราะว่าได้จองไว้ล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ เนื่องจากมีลูกแล้วก็
ค่ะ
จองตั๋วที่จะกลับมาช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอดีตั๋วต้องเดินทางกลับพอดี
ค่ะ พอกลับไปก็เจออีกการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ
โอ้โห กลับมาเจอดงนะฮะเพราะว่าเมืองไทยพี่น้องก็รู้นะครับดงเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาเจอ
ค่ะ
ระเบิด <laughs> กลับมาเจอสงครามอีกรอบหนึ่งฮะหนักไหมตอนนี้
หนักค่ะเพราะไปอยู่ได้แค่3 วัน
3 วัน
อยู่ได้3 วันเราอยู่ไม่ได้แล้วความรู้สึกว่า อยากจะทำร้ายลูกตัวเอง
โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะ
เป็นถึงขนาดนี้เลยค่ะ
แล้วเลยต้องรีบกลับ
ค่ะก็เลยโทรไปบอกสามีสามีก็รีบขึ้นมารับ
ครับกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเพราะ ค่ะ กลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สามีก็ให้ไปหาจิตแพทย์
จิตแพทย์อีก
ค่ะ
ดีขึ้นไหม
ไม่ดีขึ้นเลย
ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลยก็ค่ะ
กลับหนักกว่าเดิมอีก
ค่ะ แล้วขอบคุณพระเจ้าจุดเปลี่ยนอ้อนคือจุดตอนนี้ พี่น้องอาจารย์ที่เบิร์นค่ะได้ส่งพี่น้องท่านหนึ่ง ค่ะชื่อคุณบีค่ะ
คุณบีนะครับซึ่งเป็นพี่น้องคริสเตียนนะครับอยู่ที่เบิร์นเดินทางมาที่เมืองของเราชื่อเมืองเราพักที่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ฟรีบวกค่ะ
ครับห่างกันไหมระยะทาง
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อครึ่งชั่วโมงก็แต่เขาขับรถ
ค่ะ
มาเยี่ยมเราแล้วก็
มาเยี่ยมตอนนั้นมากับพี่คริสตาด้วย
ผมมาพี่คริสตาด้วยนะครับก็อยู่ในกลุ่มสายสัมพันธ์สวิตนะครับแล้วก็มาเยี่ยมแล้วก็อะไรนั้นก็มีโอกาสที่จะพูดคุยหนุนใจกัน
ค่ะ ค่ะ หนุนใจกันค่ะแล้วก็ส่งมาอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้บีมาด้วยตัวเอง
แล้วก็
นะคะ
ถือว่าเป็นพี่เลี้ยง ฝ่ายวิญญาณที่เข้ามาดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะพอบีมาด้วยตัวเองก็มาเริ่มสอนอ้อนใหม่เลยว่าพระเจ้าเป็นใคร
เริ่มรากฐานเลยฮะ
ค่ะ
พื้นฐานว่าต้องเข้าใจแล้วว่าพระเจ้าคือใครยังไงต่างๆ
ใคร ค่ะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักนะ ด้วยมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป
ครับ
ก็เลยบีก็อธิษฐานให้อ้อนสารภาพบาปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับ
ค่ะก็หลังจากนั้นอ้อนก็เรียน พระคัมภีร์กับบีแล้วก็เดือนละครั้งอ้อนกลับไปกลุ่มพี่น้องที่เบิร์น ค่ะแล้วก็ช่วงหลังๆบีเขาท้อง
ครับ
ไม่มีโอกาสมาแล้วก็คลอดลูกเลี้ยงลูกก็ได้มาเจออาจารย์ฟู
ทำไง อ๋อมาเจอผมเนี่ย <laughs> หมายถึงว่าเจอกันในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
นะพี่น้องครับคือกลุ่มพี่น้องทางต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะพบกับผมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตฮะทางเว็บไซต์ก็ดีทาง
อืม
เฟซบุ๊กใช่ไหม
ค่ะ
YouTube หรือว่าแม้แต่การเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์
ค่ะ
นะครับก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นนักเรียนฮะ
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ใช่ไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ
<laughs> นะครับก็นี่เป็นคือฟังแล้วพี่น้องครับก็ประทับใจในแผนงานพระเจ้านะเพราะว่าหญิงผู้นี้อยู่กับขบวนการที่เกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์มากพอสมควรเรื่องหมอดูเอ่ยนะแล้วก็วิญญาณแห่งการพนันเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วคือหลายสิ่งหลายอย่างผมเข้าใจเพราะว่าผมเองก็อยู่ในครอบครัวที่อยู่ในสิ่งเหล่านี้มาเยอะพอสมควรแต่เมื่อถึงเวลาพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ใช่ไหมแต่วิธีการพระเจ้าบางครั้งอาจจะสวนทางความรู้สึกของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทำไมทำให้เราต้องเป็นแบบนั้นด้วยเป็นแบบนี้ด้วยพี่น้องครับเชื่อเลยครับพระเจ้าไม่เคยกลั่นแกล้งเรา
อืม
ใช่ไหมฮะ
สิ่งหนึ่งที่ขอบคุณพระเจ้ามากที่ว่าอาจารย์บอกว่าแผนการของพระเจ้าไม่เหมือนกับที่ทุกคนคิดใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อนๆของอ้อนที่เมืองที่อ้อนอยู่ก็ไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอ้อนบ้า
เออ <laughs> เสียสติ
ค่ะ เสียสติค่ะแต่ว่าจากจุดนี้คือเพื่อนคนไทยทุกคนรู้จากพระเยซูคริสต์
ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
และทราบว่าพระพรที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับลูกชายแล้วก็คุณแม่น้องสาว
ค่ะ
ที่อยู่เมืองไทยได้เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเห็นไหมฮะ พระพร ก็เรียกว่าพระคุณซ้อนพระคุณ
ค่ะเราไม่ จากพระคุณของพระเจ้าจุดนี้คือว่าไม่เพียงนั้นคือเรื่องการพนันไม่มีอีกเลย
อ๋อขอบคุณพระเจ้าล้มเลิก
ค่ะ
ไปตายจากกันไปเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับก็นี่เป็นพระพรมากมายผ่านวิกฤตของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับการต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับหลายคนชอบประกาศว่ามาเธอสบายอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะ การต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเนี่ยต้องผ่านกระบวนการ เหมือนทองคำที่ได้จากสินแร่และผ่านเตาหลอม
ใช่ค่ะ
นะครับในบางสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับมีการเร่งอุณหภูมินะฮะเพื่อจะไล่ขี้แร่ออก
ค่ะ
นะครับแล้วคุณอ้อนเองก็มีขี้แร่เยอะใช่ไหม
ค่ะ
หมอดูก็ดีอะไรก็ดีนะครับสุดท้ายนะครับการพนันต่างๆพระเจ้าเอาออกหมดสิ้น
ค่ะ
นะครับก็กลายเป็นวิหารที่สง่างามและไม่พอชีวิตก็เต็มไปด้วยพระพรนะครับทุกวันนี้เธอแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นในการอ่านและศึกษาพระวจนะและก็เรียนพระคัมภีร์
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับคริสเตียนเนี่ยต้องเรียนและศึกษาพระคำพระเจ้านะครับพี่น้องเราจะเรียนและทำความเข้าใจจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายนะครับด้วยนี้อยากหนุนใจพี่น้องที่ฟังคำพยานของคุณอ้อนนะครับถ้าหากจะติดต่อพูดคุยได้ไหมเกิดว่าอยากจะโทรศัพท์ไปคุยด้วย
ได้ค่ะ
ขอเบอร์ด้วย
<laughs> พอดีอ้อนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
<laughs> ครับ
รหัสประเทศก็ กด 00141นะคะ786262708ค่ะ
พี่น้องครับเราจะขึ้นไปข้างล่างมีอะไรไหมที่จะบอกเฟซบุ๊กว่าไปเลยเอา
ก็ <laughs> เบอร์บ้านอีกเบอร์หนึ่งแล้วกันค่ะก็41นะคะ0ไม่ใช่ค่ะ41265341246ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าสนใจนะคะ อยากรู้จักพระเยซูคริสต์ก็ลองเข้ามานะคะเพราะว่า หรือมีปัญหาอะไรเข้ามาหาพระเจ้าช่วยท่านได้ค่ะว่าอยากจะหนุนใจจุดนี้เพราะว่าจากประสบการณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็พระพรที่พระเจ้า
ครับ
พระคุณคือจะบอกให้คือพระคุณของพระเจ้านั้นล้นเหลือค่ะแต่ว่าอยู่ที่เราจะเลือกหรือเปล่า
ครับ
ค่ะขอบ
ครับ
คุณมากค่ะ
ครับผมนะครับก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าคำพยานวันนี้จะสั้นหรือว่าไม่สั้นก็แล้วแต่พี่น้องนะครับแต่ผมเชื่อว่าสาระของสิ่งที่เราพูดกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นความจริงนะครับไม่มีการเมคหรือว่าเติมแต่งนะครับแต่ทุกอย่างเป็นความจริงที่เราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำพยานชีวิตกับผมในตอนต่อไปเราจะมีพี่น้องหลากหลายท่านนะครับที่จะมาแบ่งปันคำพยานชีวิตเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าและเป็นพระพรกับพี่น้องที่นั่งดูนั่งชมอยู่นะครับกลับมาพบผมใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณอ้อนเลยนะครับ กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งในตอนต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ